สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆชาวยูทูบสวัสดี FC ทุกท่านครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ เวลา เดือนกว่าๆครับ ก็ได้ เลิกครับ ลุยหน้างาน ของแมคโครรถเกี่ยวเราก็จอดไปเมื่อวันก่อนนี่เอง จอดรถเกี่ยวปุ๊บ ลุยงานแมคโครต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็เป็นงานขุดบ่อครับ ขุดบ่อเพื่อต้องการดินขึ้นไปถม บ่อ ด้านหลังบ้านครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ เขาซื้อที่เพิ่มครับ แล้วก็ จะเอาดินตรงนี้ ไปใส่บ่อตรงนู้นครับ เพื่อที่ขยายพื้นที่ตรงบ้านออกมาอีก ตอนนี้ก็ หน้างานครับ เราก็อยู่ที่ พื้นที่บ้านป่าไม้พัฒนาครับอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เริ่มงานวันนี้เป็นวันที่2ครับ เวลาช่วงบ่ายๆ วันนี้ก็ทำงานแพ็คคู่ครับ กับเจ้า SK 140-11 ครับ SK 140-11 ของ เสลิมครับสจิตประเสริฐ หรือพี่ชายของผมนั่นเอง ก็ ลุยงานแพ็คคู่ครับ มาตัวเดียวเจ้าของกลัวไม่เสร็จครับเดี๋ยวไม่เป็นไร จัดแพ็คคู่ให้เลย เสร็จแน่นอนครับ มั่นใจได้ครับทีมงานเรา คันนี้ก็ ควบคุม control โดยนายช่างใหญ่ครับ อาจารย์โอเล่แล้วก็ คันเล็กครับ โดยช่างปี้ครับ ป๊อปปี้เลิฟ สระตรงนี้นะครับก็ คร่าวๆนะครับ ไม่ได้วัดกว้างยาวก็อยู่สักประมาณ 2,000 กว่าคิวได้ครับ 2,000 คิวนี้ไม่ขาดแน่นอน ก็วิทน้ำกันครับ เนื่องจากน้ำเยอะครับ น้ำออกบ่อดีมากครับ แล้วก็ ต้องวิทย์ออกเรื่อยครับ ไม่งั้นดินที่เอาขึ้นไปมันจะเป็นดินเสียครับ จะเป็นดินเละ จะไปถมตรงนั้นจะถมลำบากครับ ต้องพยายามคัดดินขึ้นชั้นบนครับ เพราะว่าตรง104เราวางรากฐานไว้เรียบร้อยครับ ถมดินเปียกไว้เรียบร้อยก็ต้องหาดินแห้งขึ้นไปปูครับ เพื่อที่ให้เราทำงานได้ง่ายครับ ก็คล่องแคล่วว่องไวครับ พร้อมใช้งาน คันนี้ก็ สำหรับท่านใดที่สนใจครับก็ยังขายครับ 1,450,000 บาทครับ เจ้า โกเบโก้ Sk200 Super X ครับ สำหรับราคาณตอนนี้นะครับณตอนหน้าก็ยังไม่รู้ครับต้องโทรถามอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านใดสนใจครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 ได้เลยนะครับ รับสายตลอด 24 ชั่วโมงครับหรือว่าจะติดต่อหน้างานครับ หรือว่าจะเป็นงานขุดสระตีป่างานเคลียริ่งงานชั่วโมงครับงานขุดโคกหนองนา ขุดคลองทำคันล้อมรอบนาครับรับงานทั่วไทยครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ 0611234230 ครับ เต้ยดินด่วนยินดีรับใช้ครับ นี่ก็ขุดเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้เร่งมากมายครับไปเรื่อยๆยังเป็นช่วงต้นปีอยู่ยังไม่เร่งมากครับช่วงนี้ เดี๋ยวหางานไม่ทันครับรีบไม่ได้ ฝั่งนู้นก็จะเป็น SK140 ครับที่รับดินจากตัว200ออกไป ตัวนั้นก็จะโยนใส่บอครับเพราะว่าเป็นตัวเล็กน้ำหนักเบาครับก็เพราะว่าพื้นที่มันเป็นถมบ่อเก่าครับ ถ้าเอาตัวใหญ่ขึ้นไปข้างบนก็ ลำบากครับน่าจะได้ดึงกัน เพราะเนื่องจากดินก็ยังเป็นดินอมน้ำอยู่ครับยังไม่แน่น ก็ต้องถมไล่น้ำออกมาเรื่อยๆครับนี่ก็เปิดน้ำเปิดทางน้ำออกมาไหล ออกมาตรงนี้ครับ น้ำด้านนอกก็ยังสูงอยู่ครับ รอดูถ้าเกิดดันน้ำไม่ได้ก็ต้องได้วิทย์กันแล้วครับต้องได้สูบน้ำมันจะไหลทันหรือเปล่า ทำงานทั้งวันครับไม่มีร้อนไม่มีโหลดครับ ระบบผิวๆสลักแน่นๆครับ พร้อมใช้ครับเอาไปเติมน้ำมันใช้งานได้เลย หน้างานตรงนู้นผมข้ามไปถ่ายรีวิวให้ดูไม่ได้นะมัน ขุดคลองกั้นไว้แล้วครับมันต้องเดินอ้อมไปไกลครับเดินอ้อมบ้านหลังนู้นครับ ต้องเดินอ้อมบ้านหลังใหญ่ไป ก็สระตอนนี้เราก็ได้สักประมาณ 50% ได้แล้วครับ เพราะว่าเมื่อวานเริ่มงานก็บ่ายโมงครับ วันนี้ก็เริ่มงานสักประมาณสัก9 โมงได้9 โมงกว่าๆช่วงต้นปีครับยังไม่เร่งมากครับ คนขับก็งอมมาจากรถเกี่ยวครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่ ใน ลงทุนไหมแมคโคร200มาวิดน้ำเล่นเนี่ย คุ้มค่าไหมเนี่ย ถ้าไม่วิดออกก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวดินเสียหมดด้านล่างครับเพราะว่ามันเป็นดินแห้ง ไม่วิดออกเสียดายดินครับเดี๋ยวทำงานลำบาก ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ถมเหมือนกันครับก็เบี่ยงดินเข้ามาถมเหมือนกันถมหมดเลย พื้นที่ก็ใหญ่พอสมควรครับ ปึ๊บ ขึ้นสุดลงสุดครับแบบนี้รถไม่ระบบไม่เจ๋งจริงก็อยู่ยากเหมือนกัน ขุดบ่อลึกแบบนี้ครับ ถ้าระบบไม่ดีมีร้อนครับ งานขุดบ่อขุดสระเนี่ยค่อนข้างจะโหดนิดนึงครับ รถค่อนข้างจะ ทำงานหนัก ไม่เหมือนงานตักดำครับตักไปหยุดไปพักเครื่องไป จกจากจกจาก อึบ วิดทั้งวัน ตัวเล็กก็เริ่มไล่ดินยัดดินมาเรื่อยแล้วครับ เริ่มเกลี่ยออกมาเรื่อยแล้ว ไปแล้วครับ ไปขุดต่อละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ขุดสระถมที่ตีปลาครับงานเคลียริ่งงานชั่วโมง งานรายวันรายเดือนครับก็ สามารถติดต่อมาได้ครับ 061-123-4230 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ